สวัสดีครับ มาจอยครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียก วันนี้มีตัว Tesla กับ Disney นะคะ Tesla นะคะ Tesla นี้ก็มีข่าวลบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาระบบ Autopilot เนี่ยเขาโดนสอบสวนจากหน่วยกำกับของสหรัฐนะคะ เนื่องจากว่าคนที่ใช้ Autopilot เขาเนี่ยบางคนเขาใช้แบบในทางที่ผิดนะคะเช่นแบบดื่มแอลกอฮอล์มาหรือไม่ก็ไปนั่งเบาะหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รายงานจาก เอ็น เอช เอส ที เอ นะคะ เป็นย่อมาจาก Nation Highway Traffic Safety Administration นะคะ บอกว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการใช้ระบบความช่วยเหลือคนขับเนี่ย สามสิบเอ็ด ครั้งนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันหก อ่ะ สองพันสิบหก นะคะ
ครับ
และ ยี่สิบห้า เคสเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Tesla Autopilot นะคะ มีผู้เสียชีวิต สิบ รายอะค่ะ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเทคโนโลยีนี้นะคะ เขาก็ได้ตำหนิว่า Tesla เนี่ยแบบว่าหลอกลวงความสามารถของเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่าแบบว่า มันจะต้องใช้ จะละสายตาระหว่างเปิดระบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แม้ว่ายังจะมีประเด็นนี้อยู่ แต่ว่า Tesla ก็ยังคงโปรโมทระบบ Full Self Driving ของเขาต่อไปนะคะ อีกข่าวหนึ่งก็คือ Model Y เนี่ยจะไปส่งมอบในฮ่องกงมาเก๊าในเดือนกันยายนนะคะ Model Y เนี่ยก็อันนี้นะคะ
อืม รถคันนี้นะ
เป็นรถใช่ เอส ยู วี เขาวางแผนที่จะจำหน่ายในฮ่องกงเนี่ยสามเวอร์ชันเลยนะคะ เป็น Standard Long แล้วก็ Performance นะคะ
ครับ
ข่าวเขาบอกว่ารัฐบาลฮ่องกงเนี่ยเขาจะให้สิทธิ์คนที่มีรถเก่า ขายเป็นซากแล้วก็ซื้อ อี วี car เนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์ลดภาษีการลงทะเบียนรถครั้งแรกนะคะ สูงถึง สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ฮ่องกงดอลลาร์ค่ะ
ครับ
ซึ่งฮ่องกงเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายคือจะไม่ใช้รถใช้น้ำมันที่ลงทะเบียนใหม่เลย หรือรถไฮบริดเนี่ยก็จะไม่มีเลยในปี สองพันสามสิบห้า นะคะ หรือเร็วกว่านั้น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นข่าวบวกกับเทสลาเช่นกันนะคะ
ครับ
โรงงานค่ะ โรงงานที่เบอร์ลิน กิกะเบอร์ลินที่เยอรมันนะคะ
ครับ
ใกล้เปิดแล้วค่ะ อันนี้นักวิเคราะห์เขาให้
อืม
outperform เลยนะคะ เรตติ้ง หนึ่งพัน เลยนะคะ
อืมอืม
หนึ่งพัน ยู เอส ค่ะ
ต่อหุ้นเลยนะ
หลังจากที่ ต่อหุ้นเลยค่ะ
จ้ะ
ต่อหุ้นเลยเนี่ย แล้วก็ อีลอน มัสก์เนี่ยเขาได้ไปเยี่ยมชมโรงงานที่เบอร์ลิน แล้วก็บอกว่า จะผลิตรถคันแรกเนี่ยในเดือนตุลา ซึ่ง หรือเร็วกว่านั้นนะคะ ซึ่งการเปิดโรงงานนี้ตอนแรกคาดว่าจะ delay ไปปลายปีนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามันจะมีอุปสรรคเรื่องเอ่อรัฐบาลแล้วก็สิ่งแวดล้อม แต่ว่าตอนนี้ปรากฏว่าเปิดเร็วกว่าเดิม ในใบไม้ร่วงนี้ก็จะเปิดแล้ว นักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าเป็นบวกในการขยายกำลังการผลิตใน global อะค่ะ โมเดล สาม เอส วาย เอส นะคะ ผลิตจากจีนส่งไปยุโรป ตอนนี้ก็เกิดปัญหาอุปสรรคด้านโลจิสติกอะค่ะ ซึ่งการที่มาเปิดโมเดลเอ้ยมาเปิดโรงงานที่กิกะเบอร์ลินเนี่ยค่ะ เป็น hub เลยทำให้เป็นกุญแจสำคัญนะคะทำให้รถ อี วี ของ Tesla เนี่ยกว้างไปในระดับโลกค่ะ ซึ่งกิกะเบอร์ลินเนี่ยเป็นโรงงานในต่างประเทศโรงที่สองนะคะรองจากโรงแรกเนี่ยจะเป็นกิกะเซี่ยงไฮ้ที่จีนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นงบนะคะ งบประกาศ คิว สอง นะคะกำไรต่อหุ้น หนึ่งจุดสี่ห้า ยู เอส นะคะ
ครับ
มากกว่า คิว วัน คิว เนี่ย เก้าสิบสาม เซนต์นะคะ แล้วก็
ครับ
วาย วาย เนี่ย สี่สิบสี่ เซนต์ค่ะ นักวิเคราะห์อันนี้เป็นอัปเดตเมื่ออันนี้มันของวันที่ สิบสอง แนะนำแนะนำถือนะคะ ราคาเป้าหมาย เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มี buy หกคน sell hold สิบสาม คน sell สาม คนค่ะ ตัวราคาหุ้นนะคะ ก็มีการเบรกกรอบมานะคะ มีย่อตัวลงมาเนี่ยค่ะ pull back ลงมา แนวรับก็คือ low เนี้ยนะคะ หกร้อยยี่สิบ นะคะ
ครับ
แนวต้านก็ขายไปถ้าขายข้างบนเนี่ยก็สักประมาณ
เออ
หกร้อยแปดสิบ นะคะ
เออเออ
ตรงนี้นะคะ
โอเค
ค่ะ สรุปนะคะ Tesla ก็ซื้อนะคะที่ หกร้อยสี่สิบ ค่ะ ขายที่ หกร้อยแปดสิบ นะคะ ต่อไปเป็น Disney ค่ะ Disney รายงานงบ คิว สาม นะคะ เป็น คิว สาม ของเขาอะค่ะ นักวิเคราะห์ได้ปรับเป้าขึ้นนะคะ โดยที่ Morgan Stanley เนี่ยให้ Overweight Rating Buy นะคะที่ สองร้อยสิบ เหรียญ Wells Fargo ก็ Overweight จาก สองร้อยเก้า เป็น สองร้อยสิบหก นะคะ Needham ให้ Hold นะคะ ราคายังไม่บอกเออไม่มี target price นะคะ KeyBanc นะคะ Overweight Rating สองร้อยยี่สิบห้า เหรียญค่ะธุรกิจสตรีมมิ่งนะคะ ตัวเลข Subscribe เนี่ยก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยยอดรายรับเฉลี่ยต่อ user เนี่ยลดลงนะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์เขาไปไฮไลท์ที่การเติบโตของสตรีมมิ่งในต่างประเทศค่ะ ซึ่งได้เปิดตัวที่ไทยนะคะ แล้วก็มาเลใน Q นี้นะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยดิสนีย์ก็จะไปเปิดตัวที่ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลีใต้ แล้วก็ฮ่องกงค่ะ จะเห็นว่าตัวเลข Subscribe ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ความกังวลในการเติบโตในตลาดตลาดต่างประเทศได้ลดลงนะคะ โดย Disney Hotstar Plus นะคะ คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Subscribe ของ Disney ทั้งหมดเลยนะคะ การเติบโตของ Disney Hotstar นะคะ ก็เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอทุก quarter เลยนะคะ แสดงให้เห็นถึงว่ามันมีการเติบโตใน ยู เอส ด้วยแล้วก็ในประเทศอื่นด้วยนะคะ ในส่วนของสวนสนุกนะคะ รายได้ใน คิว สาม เนี้ยเป็น สอง ใน สาม ของ คิว สาม ของปี สองพันสิบเก้า ช่วงก่อนโควิดนะคะ เนื่องจากว่ามันมีการจำกัดคนเข้าแล้วก็การล่องเรือเนี่ยยังไม่มีอะค่ะ แต่ว่าระยะยาวคาดจะมีคาดว่าจะมีการฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะ เป็น double digit เลยเทียบกับช่วงก่อนโควิด เขาก็ยังคาดว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะมีการ การกระจายตัวของสายพันธุ์เดลต้ามานะคะ เขาเขาก็ยังให้จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของดิสนีย์ก็คือว่ามันเขาจะมีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นงบนะคะ Q นี้นะกำไร ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดี นะคะ
ครับ
มากกว่า Q ที่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ยู เอส ดี นะคะ แล้วก็ช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ยู เอส ดี ค่ะ
ครับ
นักวิเคราะห์ recommend buy นะคะ ราคา target price หนึ่งปีที่ สองร้อยสิบห้า นะคะ
ครับ
ให้ buy สิบเก้า คน hold สี่ คน sell ศูนย์ คนค่ะ
ครับ
ตัวกราฟนะคะก็จะมีการย่อลงมาค่ะ อันนี้ก็ ให้รับที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ
ครับ
ตรง trend line นะคะ
ครับ
ก็ไปขายที่ ขายที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ high เนี้ยค่ะ
ครับ
สรุปดิสนีย์นะคะ ซื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็ขายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ
โอเคครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ แล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ
โอเคโอเควันนี้ขอบคุณมากครับมาจอยครับ